สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับ Stock News Update นะครับในช่วงของ Post Market Report นะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 ครับผมสุภชัยปกป้องครับ
ผมอดุลย์ มูสิกะครับ
แหมคุณดูนะวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์มาตอนแรกก็ดูเหมือนเพื่อนบ้านวันนี้ดูดีเลยนะตอนเช้านะฮะคิดว่าแหมตลาดหุ้นไทยคงจะคึกคักไม่น้อยแต่สุดท้ายมาแล้วเนี่ยเหมือนสารวันเตี้ยลงไงก็ไม่รู้นะฮะสำหรับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ปิดเป็นยังไงครับคุณดูครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับเราก็เคลื่อนไหวในแดนบวกตลอดทั้งวันนะครับก็มีการย่อตัวลงมาบ้างนะครับผมก็ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่
ครับ อือฮึ
1,583.89 จุด เพิ่มขึ้นมา 9.03 จุด หรือว่าบวกไป 0.57% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 71,308 ล้านบาท ส่วนหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้เพิ่มขึ้นมา 711 หลักทรัพย์ ลดลงไป 859 หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลง 527 หลักทรัพย์ด้วยกันครับคุณสุภชัยครับถ้าดูวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่ายังเคลื่อนไหวในแดนบวกได้นะครับผม
ครับอือฮึ อือฮึ
ก็ถ้าเราดูครับไฮสูงสุดวันนี้คือ 1,592.47 จุดนะครับผมแต่ก็มีการย่อตัวลงมาก็ทำให้ปิดแค่ 1,583.89 จุดครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เลยมีแรงหนุนใน การทำ Windows Dressing นั่นเองครับก่อนปิดงบไตรมาส
อือฮึ
1 ปี 2064 ครับทำให้กองทุนครับมีการเข้ามาซื้อหุ้นขนาดใหญ่นะครับผมก็
อือฮึ
เป็นรายตัวไปครับช่วยให้หนุนดัชนีบวกได้เล็กน้อยนะครับผมก็ไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวได้บวกกันเล็กน้อยครับโดยเฉพาะดาวโจนส์นะครับผมถ้าดูดาวโจนส์ก็บวกไปแค่170
อือฮึ อือฮึ
จุดได้ครับผมก็ถือว่า ค่อนข้างเบาบางนะครับผม ครับ
ครับอันนี้ก็ในแง่ของภาพรวมของวันนี้ก็ดูแล้วไปไหนได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะก็ดัชนีก็ดูก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าที่ไฮไลท์บอกว่าเอ๊ะมันสารวันที่ลงก็คือในแง่ของมูลค่าการซื้อขายครับคุณดูดุลครับวันนี้เห็นได้ชัดว่า
ครับ
มูลค่าการซื้อขายเนี่ยปิดอยู่ที่ประมาณ 71,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองฮะถ้าไปดูสถิติตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเอาตั้งแต่เปิดศักราช
ครับ อืม
2564 มาเลยนะฮะวันนี้ถือว่าต่ำสุดนะ
ครับ
ต่ำสุดนะเพราะว่า ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยโดยเฉลี่ยก็ตกประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า 70,000 เลยไม่ต่ำกว่า 71,000 มาเลยนะฮะต้นมานะครับก็มีวันที่ดูจะน้อยก็มีอยู่
ครับ
72,000 กว่าล้านบาทก็เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาอันนี้ 72,000 กว่าล้านอันนี้
ครับ
15 มีนาแต่มาวันนี้ฮะ 71,300 กว่าล้านบาท
อืม
ต่ำสุดนับตั้งแต่ ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะฮะก็ถือว่าดูแล้วมูลค่าการซื้อขายมันน้อยลงไปนะอย่างที่เราคุยเมื่อวันศุกร์นะฮะ
ครับ
74,000 วันนี้เหลือ 71,000 แล้วพรุ่งนี้จะถึง 70,000 ไหมนะคุณดรุณนะก็ถือว่าสารวันเตี้ยลงนั่นเองนะครับ
อืมครับ ครับ
แบบนี้นี่ดูแล้วทิศทางของในแง่ของ วันพรุ่งนี้เนี่ยน่าสนใจครับว่าจะไปยังไงต่อนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูใน5อันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในวันนี้กันบ้างเป็นยังไงครับ
ครับอันดับแรกเป็นบ้านปูมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับอยู่ที่ 2,546 ล้านบาทปิดที่ 13 บาท 10 สตางค์เพิ่มขึ้นมา 70 สตางค์อันดับ 2 เป็น CPO นะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 2,240 ล้านบาทปิดที่ 69 บาทเพิ่มขึ้นมา 1 บาท 25 สตางค์อันดับ 3 เป็นปตท.มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 2,024 ล้านบาทปิดที่ 40 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้นมา 50 สตางค์อันดับ 4 เป็น ACE มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 2,019 ล้านบาทปิดที่ 4 บาท 8 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับและอันดับ 5 เป็น HCC มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 1,630 ล้านบาทปิดที่ 398 บาทเพิ่มขึ้นมา 3 บาทครับ
ดูแล้วใน5อันดับแรกก็ต้องบอกว่า ก็คักเข้ากันไปนะฮะแต่อันดับหนึ่งวันนี้ก็บ้านปูฮะวันนี้ก็ถือว่าบวกขึ้นมาแรงนะครับ
ครับ
5% กว่าๆนะฮะแต่บ้านปูเนี่ยมีประเด็นเฉพาะตัวอยู่นะครับเรื่องของพายุทะเลทรายเห็นว่า
ครับ
ดูแล้วหนักสุดในรอบ10 ปีเลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องของเหมืองนะฮะก็อาจจะต้องปิดเหมืองไปนะฮะ
ครับ อืม
สำหรับในแง่ของถ่านหินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยพอปิดเหมืองปุ๊บในแง่ของการขนส่งอะไรต่างๆลำบากปุ๊บก็แน่นอนทำให้ราคาถ่านหินก็ขยับขึ้นมาบ้านปูก็เลยเก็งกำไรจากตัวนี้นะฮะอันนี้ผมว่าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นๆนะสำหรับตัวของบ้านปูนะครับแล้วก็ACE
อืม ครับ
เมื่อวันศุกร์แรงนะคุณดรุณนะ
ครับนี่
อันดับหนึ่งนะวันนี้ก็ยังติด1ใน5แต่ว่าเสมอตัวนะ
อืม
ก็คงจะ เอาหน้าเล่นกันมาเยอะแล้วนะสำหรับตัวของ
ครับ
ACE นะครับแล้วก็ปูนใหญ่วันนี้ก็แหมท้าทายเหมือนกันคุณดรุณนะเกือบจะ400นะแต่ยังไม่ถึงนะ
อืม
วันนี้ยังไม่ถึงนั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละเดี๋ยวเราไปดูในแง่ของมูลค่าการซื้อขายในรายกลุ่มกันบ้างฮะวันนี้ใครซื้อใครขายกันบ้างครับ
ครับวันนี้สถาบันในประเทศซื้อสุทธิไป 672 ล้านบาทบัญชีโบรกเกอร์ขายสุทธิไป 285 ล้านบาทนักทุนต่างชาติวันนี้ซื้อสุทธิไป 1,608 ล้านบาท แล้วก็นักทุนรายย่อยนะครับ ขายสุทธิไป 1,995 ล้านบาทครับ
ดูแล้วแหมก็ต่างชาติวันนี้เข้ามาซื้อสุทธินะเข้ามาซื้อนะฮะก็ซื้อสุทธิไป
ครับ
6,600 กว่าล้านบาท รายย่อยก็ถือโอกาสขายนะผมว่าหลายๆผมว่าไอ้ก้อน 1,900 กว่าล้านบาทเนี่ยของรายย่อยเนี่ย ผมว่าไม่มากก็น้อยอ่ะ ACE นะ
อืม
อย่างต่ำเนี่ยผมว่า 30% นะเพราะวันนี้
ครับ
ACE ต้องบอกว่าวันศุกร์ขึ้นมาแรงนะวันนี้ก็มีแรงขายทำกำไรออกมาก็เนี่ยฮะก็อาจจะเป็นรายย่อยหรือเปล่าที่วันนี้ทำให้เกิดเราได้เห็นตัวเลข
อืม
ขายสุทธิถึงเกือบ 2,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของวันนี้นะครับก็ดูแล้วก็ยังโอเคดัชนีไปพอไปได้แต่มูลค่าการซื้อขายก็ต้องบอกว่าดูแล้ว
อืมครับ
น้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ภาพรวมของวันพรุ่งนี้กันบ้างฮะน่าสนใจฮะตอนนี้ในของยุโรปนี่ก็ดูเหมือนคละๆฮะก็มีทั้งบวกทั้งลบนะฮะแต่ว่าลบก็ลบไม่เยอะฮะบวกก็บวกไม่เยอะฮะติดลบก็ประมาณสัก 0.4% บวกก็ 0.4% โดยประมาณนะครับแต่ว่าในที่สหรัฐอเมริกานี่แดงทั้งคู่เลยนะฮะทั้งดาวโจนส์ฟิวเจอร์
อืม
NASDAQ ฟิวเจอร์ก็ตกเฉลี่ยประมาณสักติดลบ 0.3 0.4% นะครับ
ครับ
มาดูกันที่สถานการณ์ของราคาน้ำมันนะฮะก็ล่าสุดก็ดูจะ มีความแตกต่างกันนะฮะระหว่าง WTI กับ Brent นะฮะ WTI นี่ติดลบนะฮะประมาณ 0.4% แต่ว่า Brent Future ล่าสุดนะครับ บวกไป 0.16% ก็ดูจะแตกต่างนะสำหรับในแง่ของราคาน้ำมันก็วิ่งสวนทางกันนั่นเองนะครับถ้าดูแบบนี้แล้วพรุ่งนี้คุณอดุลนะฮะมีการประเมินกันยังไงบ้างครับสำหรับตลาดหุ้นไทยครับ
ครับ ครับถ้าดูการประเมินของตลาดหุ้นไทยมีครับในพรุ่งนี้ครับมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนไหวในแดนบวกได้อยู่นะครับคุณสุภชัยครับ
อือฮึ ครับ
ก็กรอบแนวรับอยู่ที่ 1,570 จุดแนวต้านนะครับอยู่ที่ 1,600 จุดเลยครับ
นะฮะแนวต้าน 1,600 เลยนะ
ครับ
มีลุ้นกันอยู่ต่อนะฮะแต่ว่าก็ตั้งจับตาดูฮะอีกปัจจัยหนึ่งขอไปแถมเรื่องของค่าเงินกันบ้างฮะคุณอดุลต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยค่าเงินบาทเอาอีกแล้วฮะ
อืม
อ่อนค่าลงมาอีกแล้วนะฮะล่าสุดอยู่ที่31บาท17สตางค์นะฮะต่อดอลลาร์สหรัฐเพราะนั้นเนี่ยก็มันจะมีธีมของหุ้นส่งออกไงที่เกี่ยวข้องกับค่าเงินบาทก็อาจจะเล่นในธีมตรงนี้ได้ก็อาจจะลองหาจังหวะเก็งกำไรกันไปนะครับสำหรับ
อืม ส่งออก อืม
ในแง่ของค่าเงินที่อ่อนค่าอยู่ขณะนี้นั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยในประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันบ้างคุณอดุลนะฮะวันนี้ หยิบยกหุ้นตัวหนึ่งก็ต้องบอกว่าแหม ผมเนี่ยกับหุ้นตัวนี้นี่2 ปีกว่านะคุณอดุลฮะ
ครับ
ไม่ได้ไปเยือนเขาเลยนะฮะ <laughs> นั่นก็คือ MAJOR
อืม
โรงภาพยนตร์นะครับ MAJOR ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MAJOR นะฮะต้องบอกว่าปีที่แล้วก็นะ โควิด -19 นี่ก็เรียกว่าทำให้
ปีนี้
MAJOR เนี่ยขาดทุนเลยทีเดียว
ครับ
นะฮะอันนี้ก็สถานการณ์ของปีที่แล้วก็คงรู้ๆกันอยู่นะครับแต่ว่าปีนี้น่าสนใจคุณอดุลนะเพราะว่าดูแล้วบรรยากาศของโรงภาพยนตร์ตอนนี้เริ่มกลับมาดีขึ้นนะฮะก็เลยวันนี้ก็เลยพูดคุยกันในธีมที่ว่า MAJOR กำไร coming soon
อืม
เร็วๆนี้นะฮะ
ครับ
เห็นว่าเร็วๆนี้นี่คือไตรมาสแรกนี่เลยใช่คุณอดุลฮะ
ครับถ้ นะครับผมตัว MAJOR ถ้าดูครับผมเหมือนที่ว่าปีที่แล้วครับเขาเจอหนักนะครับคือจากโควิด
ครับ ครับ
-19 ก็ทำให้บริษัทกลับมาขาดทุนไปนะครับผมแต่ในปีนี้ครับมองแล้วว่ามีโอกาสที่จะพลิกกลับมาได้นะครับหลังจากที่โควิด
ครับ อือฮึ
-19 เริ่มคลี่คลายครับทำให้ตัว MAJOR นะครับผมมีการเปิดโรงหนัง ได้รอบใหม่นะครับผมก็มองแล้วครับมีการคาดการณ์กันว่าไตรมาส
ครับ
1 ปี2064นะครับผมคาดว่าจะขาดทุนค่อนข้าง
ครับ
มากแต่นะครับผมเพราะว่ายังไงครับมองขออภัยนะครับผมมองแล้วนะครับว่าตัว
อือฮึ ครับ
MAJOR คาดว่าจะฟื้นตัวได้ครับหลังจากที่
อือฮึ ครับ
ตัว หนัง มองแล้วว่าหนัง
อือฮึ
ใหม่นะครับผมคือหนังใหญ่โดยเฉพาะตัวคอซิล่าปะทะคองนะครับผมที่เข้าฉายวันที่
ครับ ครับ
25 มีนาคมนะครับผม
ครับ
ที่ผ่านมาครับถือว่าได้รับ ตอบรับอย่างดีมากครับคุณสุภชัยครับผมก็ทำรายได้ไปแล้วกว่าครับ150
อือฮึ ครับ
ล้านนะครับผมก็ตัว MAJOR มองแล้วว่าจะดีขึ้นนะครับผมแล้วก็คาดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมในไตรมาส
ครับ อือฮึ
2 ปี 2064นะครับผมเป็นต้นไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
อือฮึ
หนังใหม่ๆฟอร์มยักษ์ครับจะเริ่มเข้ามาฉายอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับในไตรมาส
อือฮึ
2นะครับผมแล้วก็มองแล้วว่าไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะ
ครับ
ก็อย่างที่รุนบอกว่าไตรมาสแรกเนี่ยมีลุ้นละแล้วก็โอเคเริ่มดีขึ้นนะฮะแต่ว่า
ครับ
อาจจะได้เห็นไตรมาส2นะกำไรนะไตรมาสแรกก็อาจจะช่วงนี้เนื่องจากว่าวัน
ครับ
หนังคองอะไรนะก็ซิล่ากับคองใช่ไหมฮะ
ครับก็
ก็ซิล่าปะทะคองใช่ไหมฮะเข้าฉายวันที่25มีนาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสแรกอ่ะคองกับก็ซิล่าเนี่ยยังไม่ได้รับรู้มากนักนะ
ปะทะของ อืม ไม่ ครับ
อาจจะรับรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะประมาณไม่ถึง10วันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะไปโป่งพองแถวไตรมาส 2ก็อาจจะช่วงก่อนสงกรานต์หรือช่วงสงกรานต์เนี่ยวันหยุดเยอะๆคุณดูนะ
ไตรมาส 2ครับ อืม ครับ
ไม่รู้ไปไหนไปดูคองปะทะก็ซิล่าดีกว่าอะไรประมาณนั้นก็เลยดูแล้วน่าจะกลับมาในช่วงไตรมาส2 ในแง่ของกำไรนะครับ
ครับ อืม
นอกเหนือจากนี้เรื่องของตัวหนังฟอร์มยักษ์อย่างก็ซิล่าเนี่ยฮะ ผมว่าอีกส่วนหนึ่งฮะเมื่อสักครู่เราได้เห็นผ่านๆตาไปฮะไอสิ่งที่ MAJOR ที่มีกำไรดีๆนะไม่ใช่แค่ตั๋วหนังคุณอรุณฮะ
อืม
มันเป็นเรื่องของป๊อปคอร์น
อ่า
เรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยฮะเนี่ยฮะที่เห็นเนี่ยฮะตัวนี้ตัวทำกำไรนะต้นทุนไม่เยอะฮะแต่ว่า
ครับ อืม
คุณอดุลลองดูสิฮะผมว่าค่าตั๋วเนี่ยบางเผลอซื้อตั๋วปุ๊บเนี่ยมันจะถูกกว่าป๊อปคอร์นอีกนะกับน้ำอะไรประมาณนั้นนะฮะก็อันนี้ก็เป็นจุดที่ตัวหนึ่งที่จะสร้างในแง่ของกำไรให้กับตัว
ใช่ครับ
MAJOR ได้นะฮะอันนี้สำหรับตัวของ
ครับ
MAJOR เพราะฉะนั้นเนี่ยเร็วๆนี้นะ
อืม
กำไรจะกลับมาแล้วนะฮะสำหรับตัวของ
ครับ
MAJOR นะครับแล้วก็ ดูแล้วเนี่ยผมว่าจะต่อเนื่องไปถึงนอกเหนือจากคองในช่วง ของไตรมาสแรกที่ คาบเกี่ยวไตรมาส2เนี่ยมันก็จะมีดูว่าไอ้ช่วงของไตรมาส2ก็จะมีหนังในฮอลลีวูดเนี่ยเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ
อืม
อันนี้ก็รอดูนะครับว่าจะมีเรื่องใดบ้างนะฮะแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยหลายๆเรื่องน่าสนใจเหมือนกันนะครับที่ออกมาแล้วก็ครึ่งปีหลังก็จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหนังฟอร์มยักษ์ในช่วงครึ่งปีหลังซึ่งผมตามมาเกือบ ทุกตอนเหมือนกัน007นะฮะ
ครับ
มันจะมีตอนว่า No Time to Die นะฮะเดี๋ยวจะเข้ามาในช่วงของครึ่งปีหลัง
อืม
อันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนที่เป็นหนังฟอร์มยักษ์เข้ามา
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับว่า MAJOR เนี่ยกำไร coming soon แล้วหรือไม่
อืม
นะฮะเร็วๆนี้
ครับเฮ้ย
เร็วๆนี้ สำหรับกำไรของ MAJOR จะกลับมาแล้วนั่นเองนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นในเรื่องของ MAJOR ฮะติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะก็ ต้องไปดูภาพยนตร์ด้วยนะถึงจะรู้ว่าดีไม่ดี
ครับ อ่า
นะครับสำหรับตัวของ MAJOR ไปดูได้ฮะเราไปดูแล้วถ้าหนังดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคนเยอะขึ้นนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้เห็นไปแล้วนะก็จองตั๋วกันเยอะแล้ววันศุกร์เนี่ยผมเห็นหลายๆคนเนี่ยไปจองตอนแรกผมเอ๊ะทำไมคนถึงเยอะที่หน้าตัวของ
อืม
MAJOR โรงหนัง MAJOR เพราะว่าของนี่เองเพราะเขาเข้าวันพฤหัสถูกป่ะฮะ
ครับ ครับ
25 มีนาคม
25ครับ
วันศุกร์ก็เลยแน่นเลยไง
ใช่ครับ
ก็ ไม่ได้ดูมา2 ปีกว่าแล้วคุณดูนะไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์ของ MAJOR โรงภาพยนตร์ไม่ได้เข้ามานานละ
อ่าครับ
นะครับก็อาจจะเป็นเพราะไม่ค่อยมีเวลาเข้า
ใช่
นะ
ครับ
ครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านกันสักนิดหนึ่งฮะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับต้นสัปดาห์นี้นะครับกับบรรยากาศที่ยังดูแบบ ยังไปไหนไม่ได้นะยังซึมๆอยู่นะครับคุณสมเด็จนะครับก็สวัสดีนะครับคุณสมเด็จนะแหมให้ส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาถึง5อันเลยนะครับคุณโชคชัยทะเลใต้ก็สวัสดีเข้ามานะครับ
ครับ
คุณบัณฑิตน้อยนะฮะขอมาโค่นิดหนึ่งครับคุณอดุลฮะมาโค่ฮะ
ครับตัวมาโคถ้าดูครับราคาหุ้นวันนี้ปิดอยู่ที่ 73 สตางค์ครับบวกขึ้นมา 1.39% ครับผมตัวมาโคก็เป็นตัวโดจินะครับผมตัวโดจิ
อือฮึ
ก็มีโอกาสทั้งขึ้นและลงได้อยู่ครับผมแต่ถ้าภาพรวมนะครับผมมองแล้วว่าตัวมาโคยังคงอยู่ในกรอบอยู่นะครับก็กรอบแนวรับอยู่แถว
ครับ อือฮึ
72 สตางค์ถึง 70 สตางค์ครับแนวต้านนะครับอยู่แถว
อือฮึ
75 สตางค์ถึง 77 สตางค์ครับผมเป็นกรอบแนวรับแนวต้านนะครับก็มองแล้วว่าเพราะว่าก่อนหน้าคุณสุประชัยครับ
อืม ครับ
พฤติกรรมของตัวมาโคครับก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบแล้วก็ ไม่ค่อยมีสภาพคล่องสักเท่าไหร่นะครับผมก็มองแล้วว่ายังคงอยู่อย่างนี้ครับกรอบแคบๆอยู่ครับ
อือฮึ อืม อือฮึ คงแบบนั้นไม่ขายเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็ดูแล้วหุ้นก็สภาพคล่องก็ต่ำฮะไปตกไปอยู่ในแผน B บ้างใน VGI บ้างนะฮะก็ดูแล้วสภาพคล่องน้อยจริง
อืม ครับ
สำหรับมาโคนะครับ คุณสุเชษนะครับบอกว่าคุณสุชาตินะครับบอกว่า ACE กับ AU ฮะ ACE ก่อนฮะคุณดูนะวันนี้ก็ดูนิ่งเลยนะฮะ
ครับตัว ACE วันนี้ครับมีการขายทำไรออกมานะครับถ้าดูเป็นสัญญาณเทคนิคเพราะว่าไฮสูงสุดคือ4บาท26ครับแล้วก็ราคาหุ้นลงมาปิดอยู่ที่4บาท8สตางค์ครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ปิดต่ำสุดของวันด้วยนะครับผมก็โลนะครับก็มองแล้วว่ามีโอกาสที่จะ
อือฮึ
ปรับตัวลงได้อยู่นะครับผมตัว ACE เนี่ยสั้นครับหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอย่างร้อนแรงนะครับ
อือฮึ อือฮึ ฮะ ACE ผมว่าปรากฏการหายเห่อ
ครับ
เมื่อวานนี้วันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นแรงนะสำหรับ
ครับ
ACE แล้วขึ้นตั้งแต่ ก่อนวันนั้นด้วยฮะก็ถือว่าโอเคละในเชิงปัจจัยพื้นฐานถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งแต่ราคาเนี่ยขึ้นมาเร็วสักนิดหนึ่งก็เลยอาจจะได้เห็นแรงขายทางกำไรออกมาค่อนข้างจะเร็วนะฮะขึ้นเร็วก็ต้องลงเร็วได้เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยก็รอดูนะครับแต่ว่าฐานมันจะขยับขึ้นมาละ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับตัวของ ACE นะครับ AU กันบ้างฮะ After You ฮะ
ครับตัว After You ครับวันนี้ราคาหุ้นมีการปรับตัวลงต่อเนื่องนะครับผมก็ปิดต่ำสุดของวัน
อือฮึ ครับ
เลยต้องจับตาครับว่ามีโอกาสที่จะลงได้ครับต้องจับตาว่าแนวรับคือ
อือฮึ
11 บาทครับผมถ้า 11 บาทรับอยู่แล้วไม่หลุดนะครับก็มีโอกาสที่จะเด้งกลับได้ในระยะสั้นครับ
อือฮึ นะฮะผมว่าก็ในเชิงปัจจัยพื้นฐานผมว่าน่าสนใจฮะสำหรับ AU นะเพราะดูแล้วตอนนี้ฮะเริ่มที่จะเขาเรียกมีผ่อนคลายกันมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยบรรยากาศการนั่ง
ครับ
กิน ขนม น้ำแข็งใสปิงซูอะไรต่างๆใน After You เนี่ยมันมีมากขึ้นโดยเฉพาะห้างที่แบบมีคนที่เป็นพื้นที่ที่คนเยอะอยู่แล้วเนี่ยผมว่าน่าสนใจฮะอย่างห้างล่าสุดเนี่ยแถวๆลาดพร้าวเนี่ยไปก็คนเยอะนะคุณดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาของลูกค้าเนี่ยโอเคแหละที่ผ่านมามันอาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหคนจีนต่อคิวยาวนะฮะมาถึงเมืองไทยต้อง
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ
after you นะฮะแต่ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยโอเคท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะจีนหายไปแต่คนไทยก็ยังเข้าอยู่นะแต่โอเคละอาจจะไม่ปกติเหมือนปี
ยัง ครับ
61 62 นะฮะแต่ว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้นผมว่าเป็นจุดที่น่าสนใจฮะสำหรับ AU ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานแต่ว่าโอเคแหละราคาก็อาจจะก่อนอันนี้ก็ขึ้นมารับกับเรื่องตรงนี้เยอะแล้วนะก็เลยมีการย่อตัวลงไปบ้างผมว่าอาจจะเป็นลักษณะของการ
ครับ
ย่อลงมาเพื่อหาฐานนะ
อ่า
มีการขายทางกำไรออกมานั่นเองนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปกันทางฝั่งของ YouTube กันบ้างฮะวันนี้คุณปั๊กนะฮะก็สวัสดีเข้ามานะครับ คุณปั๊กอัปเดตเข้ามานะครับบอกว่า ITD ลงนามในสัญญาก่อสร้าง รถไฟไทยจีนนะครับก็สัญญาที่ 4-4 ก็ขอบคุณมากนะครับเมื่อแจ้งตลาดหลักทรัพย์มาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
อืม ขอบคุณครับ
คุณชลสิทธิ์นะครับ PTTGC หน่อยครับเป็นไงคุณดุลฮะ
ครับตัว PTGC นะครับผมวันนี้ราคาหุ้นนะครับ ปิดอยู่ที่ 63 บาท 50 สตางค์ครับผมบวกขึ้นมา
ครับ
0.79% ครับผมแต่ถ้าเป็นแท่งเทียนครับเป็นโดจิ Evening Star ครับเพราะ
อือฮึ
มีแรงเทขายออกมาครับหลังจากที่ ขึ้นไป high สูงสุดคือ 64 บาท 25 ครับผมก็มีโอกาสที่จะย่อได้นะครับ
อือฮึ
วันถัดไปนะครับก็แนวรับนะครับอยู่แถว 63 บาทถึง 62 บาท 50 นะครับผมเป็นแนวรับครับแล้วก็แนวต้านนะครับแนวต้านอยู่แถว
ครับ
64 บาท
อือฮึ
25 ถึง 65 บาทนะครับผมเป็นแนวต้านครับ
นี่ก็ในกรอบของเทคนิคนะฮะ
ครับ
ในเชิงของ ปัจจัยพื้นฐานผมว่าก็ PTTGC ก็รอเรื่องของการฟื้นละเพราะว่าดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่าปีที่แล้วนี่แล้วนะฮะสำหรับ
ครับ
PTTGC เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ารอไซเคิลหรือว่าวัฏจักรของในแง่ของราคาปิโตรเคมที่จะปรับตัวขึ้นมานะฮะผมว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับในบางส่วนนะฮะโอเคบางส่วนอาจจะยังไม่ดีทั้งหมดนะแต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะสัญญาของปิโตรเคมีนะครับ
ครับ
คุณหมอชิดนะครับบอกว่าขอ LPN กับตัวของไพโมนิดหนึ่งฮะเอา LPN ก่อนเลยฮะคุณอดุลฮะ
ครับผมถ้าดูสัญญาณเทคนิคของ LPN นะครับผมก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อยู่ครับผมก็มีโอกาสลงนะครับแนวรับถัดไปคือ
ครับ
5 บาทครับคุณสุภชัยครับ
อือฮึ
5 บาทถึง 4 บาท95ครับผมเป็นแนวรับถัดไปครับ
อือฮึ อืมนะ
ก็
เป็นกรอบแนวรับซะมากกว่ามีแนวต้านบ้างฮะคุณดุลหรือว่าตอนนี้ลงอยู่
แนวรับครับ ครับ ถ้าแนวต้านครับแนวต้านแรกยังคงอยู่แถว5บาท20นะครับผมเป็น 5บาท20แล้วก็อีกแนวต้านหนึ่งคือ5บาท30นะครับผมก็
อือฮึ ครับ
เป็น5บาท30คือเป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับผมแต่ถ้า5บาท40นี่คือเป็นแนวต้าน
อือฮึ อือฮึ
แนวต้านแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับผมตัว
อือฮึ
LPN
ครับ
พยายามที่จะทดสอบคือ5บาท20แล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้ครับก่อนหน้าคือพยายามที่จะผ่านให้ได้แต่ไม่ผ่านได้ครับรอบนี้ก็พอไปแตะแถว5บาท20ก็มีแรงเทขายทำอะไรออกมาวันนี้ก็ลงมาปิดอยู่ที่5บาท10นะครับผมเลยมองว่ามีโอกาสที่จะ
อือฮึ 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 อือฮึ
ปรับตัวลงได้อยู่นะครับผมถ้าเป็นสัญญาณเทคนิคครับ
นี่ก็ดูแล้วมีโอกาสลงนะครับในเชิงของปัจจัยพื้นฐานสำหรับ LPN ผมว่ามันก็มี2ส่วนนะ
ครับ
ส่วนแรกก็คือการปรับปักหมุดใหม่นะฮะจากเดิม LPN หลายคนก็ตั้งฉายาอยู่แล้วเป็นเจ้าคอนโด เป็นคอนโดเรื่องพอร์ตของคอนโดนี่ใหญ่สุดละ
ครับ
ในสำหรับตัวของ LPN เพราะว่าของเขาเนี่ยก็เน้นคอนโดมานะฮะแต่ว่าหลังๆก็เริ่มที่จะเน้นแนวราบมากขึ้นก็ต้องดูนะครับว่าทำคอนโดมาโดยตลอดแล้วมาทำแนวราบเนี่ยจะ success มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นแรกนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรการของทางแบงก์ชาติไงคงจำก็ได้คุณดูนะบ้านหลังที่2ใช่ป่ะฮะ
ครับ ครับ
อะไรต่างๆตัวนี้เนี่ยมันจะเริ่มหมดในช่วงเดือนมีนานี้แล้วนะมีนาเมษายนนี้เพราะนั้นเนี่ย ไอ้มาตรการของแบงก์ชาติที่เรื่องของบ้านหลังที่2เรื่องต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มหายไปพอมันหายไปปุ๊บก็แน่นอนฮะในแง่ของก็ถูกจับตานะครับว่ากำลังตัวของ ในแง่ของยอดขายเนี่ยน่าจะกลับมาหรือเปล่า ก็เรียกว่าเป็นจุดที่ยังต้องรอนะความชัดเจนสำหรับตัวของ
ครับ
LPN นะครับปิดท้ายกันที่หุ้นไพโม่กันสักนิดหนึ่งฮะของคุณหมอชิดนะครับบอกว่าดูแล้วเป็นไงคุณดูนะในเชิงเทคนิคครับ
ครับตัวไพโมถ้าเชิงเทคนิคครับถ้าเราดูครับวันศุกร์ที่ผ่านมาราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นคือว่าเปิดแกลบกว้างขึ้นไปนะครับผมก็วันนี้เลยมีการลงมาครับหลังจากที่
ครับ อือฮึ
วันศุกร์ครับผมปรับเปิดแกลบก็จริงแต่ก็ถ้าดูระหว่างทางครับมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วก็มีแรงเทขายทำอะไรออกมาวันนี้ก็ลงมาอีกนะครับผมก็
อือฮึ
วันถัดไปก็มีโอกาสที่ลงมาปิดแกลบก่อนครับคุณสุภชัยครับคือปิดแกลบแถว
อือฮึ
3บาท45ถึง3บาท3บาท38นะครับผมคือว่า
อือฮึ
มองว่ามีโอกาสจะลงมาปิดแกลบก่อนครับผม
อืมนะฮะถ้าดูแล้วผมว่า ก็ดูจากตรงนี้เนี่ยมันเหมือนก็มาอยู่ที่ยอดเดิมตอนนั้นที่ 3.
3.4 3.3 กว่าๆใช่ไหมคุณดูนะแล้วจากนั้นก็ลงวุบลงนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ขยับขึ้นไปใหม่แล้วก็ยังไม่ถึงฐานเดิมนะ
อืม
และจากนั้นมาก็มาเรื่อยๆนะฮะก็แกว่งๆมาแล้วก็พรวดเดียวนู่นเลยขึ้นไป4 บาทกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ย่อลงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของ ผมว่ารอดูว่าไอ้ฐานเดิมยอดเดิมเนี่ยหลุดหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะแต่ว่าในเชิงของตัวธุรกิจแล้วผมว่า ไพโมเองในส่วนของธุรกิจที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเขาดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวมีอะไรต่างๆก็ถือว่าผลประกอบการออกมาก็ถือว่าดีนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันจะมีเรื่องของ ตัวที่ ในตัวธุรกิจใหม่นะฮะที่เขาไปร่วมที่เราพูดคุยเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมฮะจากมอเตอร์ไปมอไซค์นะฮะ
มอไซค์ครับมอเตอร์มอไซค์ซึ่งถ้าดูครับผม
ครับ
เปลี่ยนไม่ใช่คือ
ครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนนะครับคือคำว่าไปทำมอเตอร์มอไซค์ครับผมแต่คือว่าอาจจะรู้ผลหรือว่ารับรู้ได้คือ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ปลายปี65นะครับคุณสุภชัยครับอาจจะต้องใช้เวลาครับผมก็ในช่วงนี้ก็เลยต้อง
อืมครับ อ่า
ราคาหุ้นอาจจะแบบว่ามีการ
ครับ
วิ่งรับไปแล้วก่อนหน้าครับผมก็อาจจะมีการพักฐานก่อนอืม
อืม นะครับก็เรียกว่ารักแล้วต้องรอ
ครับ
รักแล้วต้องรอคือประเด็นคือมันต้องรอจริงๆฮะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ที่ทางไพโมไปร่วมกับ
อืม
ผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์แล้วก็ผู้จำหน่ายมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เราได้พูดคุยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะเรื่องของมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไอ GPX ใช่ไหมขออภัยฮะตัว ยี่ห้อก่อนอันนี้ครับก็จะมีเรื่องของGPX ฮะที่จะมีแบรนด์ใหม่ออกมานะก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าดูแล้วก็ถ้าจะเอากันจริงๆจังๆก็นู่นนะฮะประมาณสักปีหน้าจะเห็นผลนะฮะซึ่งตรงนี้ต้องรอนะครับแต่ว่าถ้าดูจากข้อมูลฐานเดิมก็ถือว่าดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าไอ้ราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นไปรอ
อืม อืม ครับ ก็
รถไฟฟ้าแล้วไงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มาราคาก็คงจะขยับยากอยู่
อืม ครับ
นะสำหรับไพโมก็รอดูนะฮะสำหรับไพโมใน ว่าจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาหรือเปล่านั่นเองนะครับ
อืม
เอาละฮะวันนี้หมดเวลาของ Stock News Update ในช่วงของ Post Market Report แล้วครับผมและคุณอดุลนะครับขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน